ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับครูอาร์มแล้วก็ ทีมงานนะครับน้องเจ๊กแล้วก็พี่ๆนะครับวันนี้นะครับเราเนี่ยครับมาซื้อน้ำนะครับไปบริจาคให้ทหารอยู่ ที่อำเภอน้ำยืนกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะขนน้ำนะครับขึ้นรถกระบะนะครับ ก็วันนี้จะไปกัน สามสี่ คันนะครับ แต่หนึ่งในนั้นก็คือใช้รถกระบะของครูอาร์มนะครับในการขนน้ำด้วยครับเดี๋ยวเรามาขนน้ำขึ้นรถกันครับ เราก็ นะครับได้หนึ่งเที่ยวแล้วนะครับ ก็ ก็โอเคนะครับ ผมเอาแบบพอประมาณที่ใส่แล้วก็จะมีรถของ น้องเจ๊กอีกนะครับ แล้วก็น้องเปียกจะมาช่วยนะครับ ผม อันนี้ก็เพิ่งขนขึ้นรถน้องเจ๊กไปแล้วครับคันที่สองนะครับ ผมแล้วก็รถพี่ๆน้องๆเดี๋ยวตามเข้าโอมาอีกนะครับ ผม อันนี้ก็เป็นคันที่สามครับ เป็นรถน้องเปียกนะครับ ผม นี่นะครับน้องเปียกครับ ก็ โอเคครับเราก็แบ่งทยอยทยอยกัน แชร์กันนะครับ ผมนี่คือโกดังของพี่โจนะครับ วันนี้ แล้วก็กับพี่โจพี่โอ๊ตนะครับ นี่พี่โอ๊ตนะ ครับ ครับผมนี่ก็คือบรรยากาศพี่ๆนะครับ น้องๆของเรานะครับ ที่จะไปร่วมบริจาคนะครับ น้ำนะครับ อยู่ที่ทางกันทรลักษ์แล้วก็อำเภอน้ำยืนนะครับ ผมก็ เนี่ยครับ อย่างรถน้องเจ๊กก็ใส่นะครับนี่รถน้องเปียกนะครับเต็มเลยครับ อันนี้รถครูอาร์มนะครับ ก็รถของพี่โจนะครับพี่โจ อันนี้ครับ ก็เป็นรถของพี่โอ๊ตนะครับ ผมก็นะครับอันนั้นเป็นรถของน้าแหลม แล้วก็รถสุดท้ายคันดำทางโน้นนะครับดีแม็กก็คือของพี่ช่างตั้มนะครับ ผม ก็ปฏิบัติการไปบริจาควันนี้ก็ <laughs> เรียกว่าปฏิบัติการเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณ หกเจ็ด คันนะครับ ผมที่ พี่ๆน้องๆทางอำเภอคุนหารแล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะครับร้านค้าต่างๆ ที่ร่วมสมทบทุนในการนะครับ ซื้อน้ำซื้อของใช้ต่างๆนะครับ ไปอุดหนุนสนับสนุนนะครับ กองทัพไทยเราครับไทยนี่รักสงบครับ แต่ถึงรบเราไม่ขาดจริงๆครับ นี่ก็คือเป็นน้ำใจบุญของพี่ๆกันทุกคนครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ก็ร่วมเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทหารไทยของเรานะครับ ในครั้งนี้ด้วยนะครับผม ขณะนี้เราก็กำลังเดินทางนะครับออกจากอำเภอขุนหาญนะครับผม อันนี้ก็คือทีมงานพวกเรานะครับ ก็เดินทางแล้วนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้เป็นรถของน้องเปียกนะครับข้างหน้าครับน้ำพร้อมธงชาติไทยเลยนะครับผม พวกเราก็จุดมุ่งหมายที่น้ำยืนนะครับผม บรรยากาศวันนี้ก็ถือว่าแจ่มใสโอเคดีนะครับผม นี่ก็คือขบวนการเดินทางของเรานะครับที่จะไปนะครับบริจาคน้ำให้พี่ๆทหารนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราจอดรอนะครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่จะมาสมทบกันอีกนะครับในวันนี้ ครับ ขณะนี้ผมก็เดินทางถึงบ้านภูมิสรอนนะครับเอ่อ นะครับกันทะลักแล้วนะครับผมก็เห็นพี่ๆทหารเอ่อเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับ ซึ่งมาซื้อเสบียงนะครับ ไปตุนไว้นะครับผม นี่ก็คือหมู่บ้านภูมิสรอนซึ่งเป็นหมู่บ้านหนึ่งนะครับในอดีตที่แบบว่ามีการปะทะกัน เอ่อที่เขาพระเอ่อ วิหารนะครับแล้วก็ลูกระเบิดนะ ตกเยอะมากนะครับผม นะครับทุกวันนี้ก็ ถือว่าแบบถนนหนทางพัฒนาขึ้นนะครับหมู่บ้านก็เริ่มโอเคขึ้นแล้วนะครับ แต่ว่าสถานการณ์ก็ยังตึงเครียดเรายังไม่รู้ไม่แน่ไม่นอนนะครับว่าแบบ จะส่งผลกระทบมาถึงนี่อีกไหมครับผมเพราะว่า แนว ชายแดนกำลัง ตรึงพี่ๆทหาร นะครับไว้อยู่นะครับผมเดี๋ยวเราค่อยมาตามสถานการณ์เอ่อนะครับของประเทศชาติกันนะครับผม ขณะนี้เราก็เดินทางนะครับมาถึงอำเภอน้ำยืนแล้วนะครับผมอ่า เนี่ยนะครับ เอ่อระหว่างทางมานะครับก็เห็นนะครับก็ พี่น้องนะครับคนไทยนะครับ เรานะครับก็ขนน้ำนะครับและก็สิ่งของต่างๆมาจะมอบนะครับมามอบให้พี่ๆทหารนะครับ ที่ประจำการนะครับอยู่ที่อำเภอน้ำยืนนะครับผม ก็ร่วมด้วยช่วยกันเยอะนะครับหลั่งไหลมาเรื่อยๆเลยนะครับ ครั้งนี้ครับ เพื่อชาติเรานะครับผม จะเห็นได้ว่านะครับเนี่ยจากหลายที่หลายทางนะครับ พากันนะครับมาบริจาคข้าวของนะครับเนี่ย ให้พี่ๆทหารนะครับ กำลังพลหลักของประเทศเรานะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ นะครับถึงอำเภอน้ำยืนแล้วก็กำลัง มาเส้นทางไปช่องอานม้านะครับผมทางนี้นะครับที่อำเภอน้ำยืนนะครับ คือตอนนี้ช่องอานม้าอะไรก็ ปิดแล้วนะครับผมปิดนะครับ ตอนนี้ก็ นะครับ จะขึ้นไปมอบน้ำให้พี่ทหารอยู่ ทางนี้นะครับผม นะครับ เส้นทางไปช่องอานม้าครับผม
วิดีโอป่ะครับ
ครับผม
เขาจะเขาอยากจะถ่ายไปใช้อันที่ตั้งเขาด้วยครับ
ได้ได้ได้ครับได้ครับ
อันนี้กำลังเอาลงจากรถความนะครับผม พี่ๆเพื่อนน้องช่วยกันนะครับ เดี๋ยวดังนั้นพี่ๆทหารเขาจะกระจายการเอาไปส่งเองนะครับ ผมตาม แนวชายแดน ที่มีจุด พี่ๆทหารอยู่ที่ต่างๆนะครับผม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ผมเราคนไทยครับ ครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศที่เรานำน้ำหรือสิ่งของต่างๆมา ให้พี่ๆทหารนะครับผู้กล้าในแถบชายแดนไทยเรานะครับอยู่ที่อำเภอน้ำยืนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวพี่ๆทหารเขาจะกระจายของไปสู่ที่ต่างๆเองนะครับผม